ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง Puifaii day กันอีกแล้วนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องว่าที่ในสมองจริงด้วยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับปฏิทินของเรานะคะ ปฏิทินของเราซึ่งอาจจะแบบว่าที่ด้วยนะคะ นอกจากมีปฏิทินของเราซึ่งทราบก็จะเป็นทั้งเดือนมกราคมจนถึงธันวาคมนะคะ ซึ่งนอกจากนี้เป็นที่จริงก็คือใช้ปฏิทินมีไหนนะคะ ปีหน้าจะมีปฏิทินก็มีนะ ปีปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วค่ะ ซึ่งปฏิทินนี้ของนี้ปีนี้ปีหกอยู่เดี๋ยวดูเลยไปดูปฏิทินของเดือนไหนไปดูกันเลยค่ะ มาดูปฏิทินของเรานะคะคือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของปีนี้นะคะ ซึ่งอาจจะใช้ปฏิทินทราบเหมือนกันว่าใช้ซึ่งของเก่าและของใหม่นะคะว่าเปิดลองเปิดดูก่อนนะคะ เดือนแรกนะคะน่าจะเป็นเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นเฉพาะวันหยุดก็คือวันที่หนึ่งวันขึ้นปีใหม่ วันที่สองวันชดเชย วันที่สิบวันเด็กแห่งชาติ วันที่สิบสี่ วันเด็กแห่งชาติเหมือนกันที่สิบสองวันเด็กแห่งชาติเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันวันที่สิบหกเป็นวันครูนะคะ ซึ่ง อาจจะเป็นซึ่งวันที่ยี่สิบสองเป็นวันตรุษจีนนะคะแต่ว่าเป็นอีกด้วย ซึ่งมาเดือนมาดูเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่า ดูเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะคะแต่ว่ามันเป็น เฉพาะวันหยุดก็คือ เดือนกุมภาพันธ์เฉพาะยี่สิบแปดวันก็รูปเป็นยี่สิบเก้าวันใช่ไหมคะก่อนนะคะอ่าเปลี่ยนชีวิตนี้ก็คือวิสาขบูชาของวันที่เท่าไหร่นะคะอ่ะมันเป็นดูดูที่เป็นที่จะตั้งจะว่า คือซึ่งอาจจะเป็นปฏิทินจะใช้บ้างด้วยวันวันที่หนึ่งวันเป็นเดือนมกราคมครบสามสิบเอ็ดวันนะคะ ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ครบยี่สิบแปดวันกับถึงยี่สิบเก้าวันนะคะว่ามีวันหยุดคำไหนอีกด้วยนั้นแต่ว่าที่นี้ก็จะอีกด้วย ซึ่งมาดูปฏิทินนะคะของเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งวันที่หกวันวันมาฆบูชาวันที่หกวันบัคบูเฉพาะวันหยุดนะคะก็คือวันที่หกวันมาฆบูชานะคะ ซึ่งมาฆบูชามาฆบูชาของเราซึ่งอาจจะเป็นที่เดือนมีนาคมจะเป็นสามสิบเอ็ดวันนะคะ ซึ่งสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมคะทุกคนสามสิบเอ็ดวันนะคะอ่าซึ่งเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปฏิทินจะเป็นวันนี้วันพระและพรุ่งนี้วันพระด้วยต่อจากนี้ก็คือว่าสึกได้อีกได้เช่นกันเนาะต่อไปอีกด้วย ซึ่งมาดูจะดูที่มาดูเดือนเมษายนกันดีกว่านะคะ เดือนเมษายนจะเป็นครบสามสิบวันนะคะ ซึ่งวันที่หกเป็นวันจักรีนะคะ ซึ่งวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็เป็นวันสงกรานต์ สิบหก สิบเจ็ดเป็นวันชดเชยสงกรานต์ใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งเป็นวันนี้วันพระและพรุ่งนี้วันพระเหมือนกันจะอ้าเป็นสีกันนี้ก็คือใช้ปฏิทิน ปฏิทินของเราสามารถ และซึ่งจะใช้ว่าปฏิทินใช้ก็คือสิ่งลักษณะก็ว่าอาจจะเป็นใช้ปฏิทินเหมาะสมกันอีกด้วยจ้า ซึ่งมาดูปฏิทินของเดือนพฤษภาคมกันดีกว่านะคะ เดือนพฤษภาคมครบมีมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะคะ ซึ่งซึ่งวันวันที่เรียกว่าวันหยุดวันหยุดกันดีกว่า วันที่หนึ่งวันแรงงานแห่งชาติ วันที่สี่วันวันอะไรนะวันฉัตรมงคลนะคะ ซึ่งวันที่สิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นเป็นวันพระราชนีพระที่ วันวันพฤษมงคล ซึ่งจะเอาชื่อมงคลซึ่งจะได้ว่า ไม่สังเกตแล้วใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งเดือนทราบเหมือนกันของปีนี้ด้วย ซึ่งมาดูเดือนมิถุนายนกันดีกว่า เดือนมิถุนายนทั้งหมดสามสิบวันนะคะ ซึ่งวันที่สามก็คือวันวันเฉลิมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสเด็จวันและวันวิสาขวันวิสาขบูชา ซึ่งวันที่ห้าเป็นหยุดวันชดเชยกันนะคะเดือนไหนเดี๋ยวจะเป็นการลงวันเดือนมิถุนายน มหาลัยหนูเปิดวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ หนูเปิดเรียนแล้วนะคะทุกคน ซึ่งปฏิทินใช้ภาษาเลือกกันค่ะก็ปฏิทินรู้สึกก็จะเป็นใช้ชื่อปฏิทินก็คือชื่อจริงชื่อความใจด้วยอีกได้ ซึ่งมาดูเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะคะ เดือนกรกฎาคมครบมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นที่วันที่ของวันหยุดก็คือวันที่ยี่สิบแปดเป็นวันรัชกาลที่สิบของเรานะคะ ซึ่งตรงจากทุกคนจ๋าทุกคนค่ะว่ามีความสายด้วยนะคะ จะเป็นเดือนของวันสำคัญของเราเป็นจะเป็นประจำวันก็คือชมได้ด้วยต่างๆ มีทักษะการเรื่องเราว่าจะให้ของเราที่ได้จริงก็คือเฉพาะตัวตัวซ้ายตัวขวาด้วยนะจ๊ะทุกคนเลยไหม ซึ่งมาซึ่งมาดูเดือนสิงหาคมกันดีกว่า เดือนสิงหาคมทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันเหมือนเดิมนะคะ วันที่หนึ่งวันอาวันวันวันอาสา ลาลหบูชา วันที่สองวันเข้าพรรษา ซึ่งวันที่สิบสองวันแม่แห่งชาติ ซึ่งวันที่สิบสี่วันหยุดหยุดชดเชยนะคะทุกคน ซึ่งอาจจะเป็นคือของเราจะถือกระดูกใกล้ๆสองกลางผ้าของเรานะคะ ซึ่งอาจจะใช้เดือดสามารถการะเกดหรือที่จะจริงด้วยก็คือเหมาะสมกับเราได้อีเดือดจ้า ซึ่งปีซึ่งซึ่งเดือนนี้ของมาดูเดือนกันยายนดีกว่าเดือนกันยายนทั้งหมดสามสิบวันนะคะของวันนี้ เดือนนี้ ปีนี้เดือนนี้นะจ๊ะทุกคน วันที่สามก็คือวันคริสต์ศักราชทางสังคมนะคะ ซึ่ง ซึ่งวันที่ยี่สิบสามวันคริสต์ศาสนาทางกระทรวงแรงงานนะคะ ซึ่งอาจจะแปลว่าที่สองปลายภาคจะจริงด้วยนะคะ แค่ไหน ซึ่งจะเออคือสำคัญเหมาะสมกับด้วยว่าจริงทุกทุกคน ทราบเหมือนกันนะคะ จะไม่คาดถึงด้วยจ้า มาดูเดือนตุลาคมกันกว่า เดือนตุลาคมทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะ ซึ่งซึ่งวันที่สิบสามเป็นวันรัชกาลที่เก้าวันอะไรวันศพนะคะ ซึ่งวันที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นวัน ปิยมหาราชนะคะของเราอาจจะว่าเดือนตุลาคมสำคัญหน่อยนะคะแต่ว่าปฏิทินซึ่งใช้เหมือนกันและจะจะใกล้โรงเรียนปิดเทอมแล้วและมหาลัยปิดเทอมพอดีนะคะจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันออกพรรษานั่นเอง ซึ่งอาจจะสีด้วย ซึ่งมาดูเดือนพฤศจิกายนกันกว่า เดือนพฤศจิกายนทั้งหมดสามสิบวันอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นวันลอยกระทงของเรา วันเพ็ญเดือนสิบสองวันลอยกระทงประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคน อาจจะว่าวันลอยกระทงซึ่งอาจจะตัดใจว่ามันเป็นเรื่องขาด้วยนะคะอ่ะของทุกคนคะมีความกรุณาจะเป็นจำลองว่าที่ของสำคัญซึ่งได้ที่จริงชัดเจนได้หรือไม่นะคะนอกจากนี้ก็คือจะสถานการณ์จากโควิด สิบเก้า โรคนอกไหนว่าน่าจะเป็นที่สุดอีกด้วยอะไรอีกได้ค่ะ ซึ่งมาดูวันที่วันเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ของเดือนธันวาคมนะคะ เดือนธันวาคม มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดวันนะคะ ซึ่งวันที่สามซึ่งวันที่ห้าเป็นวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งวันที่สิบเป็นวันรัฐธรรมนูญ ซึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นหยุดชดเชย ซึ่งวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งและสามสิบเอ็ดเดือนวันสุดท้ายของปีนี้เดือนนี้คือวันสิ้นปีนะคะทุกคน อ่าโรงเรียนเปิดนะคะอ่าเดือนพฤศจิกายนรู้การสมัครเรียนมหาลัยแล้วจ้ามาดูปฏิทินของปีหน้ากันดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็จะเป็นเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา โรงเรียนเปิดมหาลัยหนูเปิดวันที่สองมิถุนาปีหกเจ็ดนะคะสองมิถุนาหกเจ็ดใกล้มหาลัยเปิดเทอมแล้วนะคะ ปีหน้าหนูจะได้เรียนต่อมหาลัยแล้วนะคะทุกคนอาจจะว่ามีที่ได้แค่ไหนอีกสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งต่อจากนี้ปีหน้าหนูจะได้เรียนต่อมหาลัยแล้วดีใจมากจ้า ซึ่งมาดูปฏิทินนี้ก็คือก็ว่าของเธอจะเป็นที่ใช้ศาสตร์ของเราซึ่งปฏิทินดังนี้นะคะ ของทุกคนเจ้านายจากว่าปฏิทินก็คือสำคัญ แล้วก็ส่วนปัญญานะคะว่าปฏิทินและรวมทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมด สิบสอง เดือนของทุกปีนะคะใช่ไหมคะแต่ว่าของทุกปีทราบไหมคะเพราะว่าเขาจะเป็นแจ้งและเหตุการณ์ด้วยว่าจะมีรายได้ด้วยว่าอาจจะเป็นเข้าทุกอย่างด้วยจ้าเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับปฏิทินของเรานะคะ จะเป็นทั้งหมดเดือนเดือนเดือนปฏิทินของทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ซึ่งของทุกปีประจำจะว่าของ สิบสอง เดือนที่เดือนที่จะว่าวันที่สำคัญของเราจะเรื่องเราจะเอาไปทิ้งด้วยความรู้สึกจะว่ามกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะกับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day นะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามเปิดกระดิ่งอย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะลงคลิปทุกๆวันนะคะ กดแชร์กด subscribe อย่าลืมติดตามด้วยด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าให้กำลังใจให้กับช่องหนูด้วยค่ะ จะได้เรียนต่อมหาลัยนะนะคะสำหรับคิวว่าสุดที่ให้กำลังใจซึ่งว่าปฏิทินของเราดูสร้างด้วยว่าสร้างสีสันที่อาจจะว่าปฏิทินเดือนของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอต้อนรับไปก่อนค่ะ